อีกงานก่อน
ทำงานก่อนนะ
อืม
เริ่มงานมา
เริ่มค่ะอ่ะ
ครับ
แบงค์นะครับมาร่วมงานในวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
ครับ ครับอ๋อก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆครับผมที่ทางมิเล่แล้วก็ชวนแม็กกับน้องณฐนะครับผมมาร่วมงานในวันนี้นะครับก็
ครับ ใช่
คุยคนเยอะมากแบบตื่นเต้นเลยฮะครับ
ใช่ครับวันนี้เราก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของทางมิลเล่นะครับผมกับมิลเล่
ใช่ ใช่ครับ
Whitening Rose Peptide 9 Complex Collection ครับผม
นี่
ใช่ซึ่งแบบว่าบอกเลยว่าคอลเลกชันนี้คือให้ความกระจ่างใสคูณ 4 ไปเลยนะครับผมเพราะว่าเราคัดสรรวัตถุดิบดีๆมาหมดแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของ
ครับ
น้องนัททำการบ้านยังไง
ริ้วรอยต่างๆนี่บอกเลยว่าน้องใหม่ของเรานี่ช่วยทุกคนได้แน่นอนครับ
นี่โหสุดยอดมากครับเก่งมาก
มีทริคหรือแบบการดูแลรักษาแบบผิวพรรณหรืออะไรของเราไหม
ครับ
เคล็ดลับอ๋อโอ้ยก็
ครับเคล็ดลับ นะ
เทคนิค หลักๆของผมเลยก็คือแบบว่าพักผ่อนให้เพียงพอครับผมแล้วก็ดื่มน้ำในปริมาณที่
ครับ
พอเพียงครับ
ครับผมครับใช่
ใช่ฮะอันนี้สำคัญกับผมมากๆครับผม
ใช่ครับใช้มิเล่ฮะผิวสุขภาพผิวดี
เอาเว้ย
แต่พี่
แน่นอน
นั่นนั่นอุ้ย
แม็ก เราเป็นสาย healthy นะ
อะไรนะใช่ครับก็ออกกำลังกายออกกำลังกายครับผม
เราเป็นสาย healthy อยู่แล้ว
อืม
ออกกำลังกายก็จะช่วยได้ครับใช่ใช่ครับผมช่วงนี้
ใช่ใช่
healthy
ช่วงนี้แต่ว่าหลัง
ทานอาหารที่ดีครับผม
ครับ
ใช่
มินเล่เป็นตัวเสริม
มิเล่เป็นตัวเสริมครับผมก็จริงๆมันต้องเสริมอยู่แล้วเนอะทุกคนก็ต้องแบบมีผลิตภัณฑ์ช่วยแบบช่วยต่างๆครับผมใช่ครับมิเล่ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีเลยครับ
อืม อืมใช่
ใช่ครับ
โอเคฝาก
อ่ะฝากหน่อย
งาน
ครับ
อืม
ฝากงาน
ครับผม
ฟามิเล่วันนี้นะ
อ๋อครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมมิเล่ Whitening Rose Peptide 9 Complex นะครับผมก็เปิดตัวลายใหม่แล้วก็ฝากสินค้าของมิเล่ด้วยจริงๆนอกจากนี้ก็ยังมีพวกครีมกันแดดนะมีพวก
ครับผม อืม
ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับผมก็มาดูได้เลยใช่ครับผมฝากมิเล่ด้วยครับ
primer ของเราใช่ครับ นะครับก็ขอฝากด้วยครับ
ใช่ฝากแม็กนัทด้วยครับ
โอเคครับ
ครับ
ครับ
อ่ะวัน
ครับ
พรุ่งนี้จะมีงาน
อ๋อ
โอ้ย
แฟนมีตใช่ไหม
ใช่ฮะใช่ครับผมพรุ่งนี้ก็จะเป็น fan meet ครั้งใหญ่ของเราเลยนะครับผมเพราะว่าเรามาจากที่กรุงเทพแล้วนะครับผมก็เป็น
อืม
fan meet Two Worlds ของพวกเรานะครับก็พรุ่งนี้นะครับวันที่3นะครับผมก็ที่สยามพิฆเนศนะครับผมก็ที่สยามวันนี้เองนะครับ
อืม ใช่ครับ อืม ใช่ก็เดี๋ยวเจอกันเลยเพราะว่าเราก็เตรียมกิมมิกอะไรบางอย่างท
ใช่ครับ ใช่
ี่คาดว่าจะไม่เหมือนประเทศก่อนๆแน่นอนครับ
ใช่ครับคิดว่ามาแล้วต้องชอบแล้วก็จะรับความประทับใจกลับไปแน่นอนครับผมถ้าใครที่ยังไม่มีบัตรทำยังไงน้องนัท
ใช่ครับ อุ้ยต้องกดเลยตอนนี้นะครับผมเพราะว่า
นี่
ก็ต้องกดเลยเดี๋ยวนี้เลยครับที่ทาง
ครับ
ticketmelon.com ครับ
ใช่ครับแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันครับ
จริงๆเรามีงาน
ครับ
fan meet มาเยอะแล้วเนอะ
ครับ
อืม
แต่พอ fan meet ครั้งนี้มันมีความพิเศษยังไงอ่ะ
โอ้ย
โหยครับก็ครั้งนี้จะได้ทำอะไรที่ยังไม่เคยทำที่แฟนมีที่ไหนมาก่อนครับผมใช่แล้วก็เป็นแบบที่ไทยด้วยได้เจอแฟนชาวไทยด้วยแล้วก็แบบหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาแบบโหยนาน
ว้าวยังไง
ใช
แล้วก็จะแบบได้รับพลังความคิดถึงจากพวกเราไปเต็มเปี่ยมแน่นอนครับ
่ ใช่ครับ
อย่างโชว์มันมีความพิเศษยังไงน้อง
โอ้น้องนะ
โอ้ยก็
special ไหม
เออ
ว้าวยังไง
คือเหมือนโชว์ที่ทุกคนอยากเห็นที่ทุกคนคิดว่าพิเศษก็จะมีให้เห็นนะครับแต่ว่าก็ยังจะมีโชว์อะไรบางอย่างที่ เพิ่มความพิเศษให้กับตัวงานเข้าไปอีก หรือว่ามีกิมมิคอะไรบางอย่างกิจกรรมอะไรหรือเปล่าที่ทุกคนน่าจะ enjoy ไปกับพวกเราครับ
ครับ
น้องนัทจะโชว์วาดภาพ
จะอุ้ย
จะโชว์วาดภาพ
อาจจะต้องให้น้องคลามมาสิงร่างก่อนครับถึงจะวาดสวย
อ่า ครับ ครับ
<laughs> อืม
เดี๋ยวใกล้วันเกิดของ
โอ้ย
โอ้ย
ใช่ใกล้จะถึงวันเกิดแล้ว
ครับ ใช่ก็
เป็นยังไงฮะใกล้ถึงวันเกิดแล้ว
โอ้ยก็เอาจริงๆตื่นเต้นนะครับเพราะว่าคือนัทเป็นคนที่จะตื่นเต้นกับวันเกิดของตัวเองมาตั้งแต่แบบเหมือนตอนเด็กๆอยู่แล้วไงครับซึ่งแบบว่าพอมันใกล้จะถึงวันเกิดเราเงี้ยเราก็
เดือนสิงหา
ตื่นเต้นมากๆดีกว่าครับใช่เพราะว่าอย่างตอนเด็กๆผมนี่เป็นคนที่แบบถ้าใคร hap นี่คือผมจะต้องตอบทุกข้อความอะไรเงี้ยครับแต่พอหลังๆพอแบบทุกคนส่งความรักมาให้แล้วแบบ
เยอะมาก
ใช่เหมือนพอเราตอบไม่ไหวแต่ว่าเราเลือกที่จะอ่านทุกข้อความเหมือนกันครับ
อย่างวันปีนี้จะมีกิจกรรมพิเศษอะไรกับแฟนคลับไหมฮะน้องนัท
โอ้ยก็มีอยู่แล้วเป็นแบบทุกๆปี ปีนี้นะก็จะร่วมทำบุญกับพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับผมวันที่ 12 สิงหาคมนี้ครับผมก็มาทำบุญร่วมกันครับแล้วก็นั้นมีเปิดรับบริจาคด้วยครับผมเพื่อเดี๋ยวจะรับบริจาคแล้วก็จะไปบริจาคกับทางโรงเรียนครับผมเป็นทุนการศึกษาแล้วก็กับทาง
อ่า ครับ
เขาเรียกว่าเป็นมูลนิธิเกี่ยวกับสัตว์ด้วยครับผม
ครับ
คนข้างๆเตรียมอะไรยังไง
ของมอเชียงใหม่
ครับ
บ้าง
ที่ไหนอะไร
ผมก็ รอ Happy Birthday แล้วครับผมรอ
อ๋อของมอเชียงใหม่
Happy Birthday
อืม
จองอยู่แล้วว่าจองอยู่แล้วตลอดอยู่แล้วไหม
แล้ว อะไรนะ ใช่ครับโอ้ก็รอ Happy Birthday อยู่แล้วครับผมแต่ยังไม่บอกดีกว่าว่าปีนี้จะเป็นยังไงครับผมก็รอเอาไว้เก็บไว้ดูดีกว่าครับ
เฮ้ย
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไหม
มอเชียงที่มอเชียงใหม่
ก็ต้องรอติดตามครับผมเดี๋ยวเขาจะรู้ตัวเอานะ
เอ้ย
โจทย์ยากไหมโจทย์ยากไหมกับการหาความพิเศษให้ในวันเกิดของนัท
โอ้ย
ยากครับคือมันก็ไม่อยากทำอะไรที่มันเหมือนเดิมเนอะก็อยากจะเปลี่ยนการ Happy Birthday ไปเรื่อยๆครับผมก็ต้องเป็นโจทย์หนึ่งฮะก็ต้องรอดูครับผมว่า
โอ้ยตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้ว
อ่า
ปีนี้จะเป็นอะไรฮะ
แพ็คมากี่ปีแล้ว
โอ้โห
โอ้แฮปมา
ห้าปีนี้ปีที่หกอุ้ยปีที่ห้าอุ๊ยหลายโอ้ใช่ครับ
ปีที่หกแล้วนะ ปีที่ห้าปีที่หกปีที่หก ใช่ครับ
แสดงว่าคือต้องเพิ่มระดับ
หลายปี
ต้องเพิ่มดีกรีหน่อยเพิ่มดีกรีหน่อยเดี๋ยวมารอดูกันว่าปีนี้จะเป็นอะไรนะฮะ
แสดงว่าเตรียมพร้อมแล้ว
คิดไว้อยู่ อ่าคิดไว้อยู่คิดไว้อยู่
นัทจะต้องเตรียมตั้งรับยังไงครับลูก
ผมเหรอครับ
กับความเซอร์ไพรส์จากพี่แม็ก
ทำใจให้สบาย
ทำใจให้สบาย
<laughs> ทำใจให้โล่งๆแล้วก็
เดี๋ยว
รอรับความตื่นเต้นแล้วกันแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเข้ามาในอนาคตหรือเปล่าแล้วก็
ใช่
standby ไว้ครับ standby รอ
แต่เป็นสิ่งดีๆแน่นอนฮะเป็นสิ่งดีๆแน่นอน
เฮ้ย เฮ้ยแต่คิด
แล้วส่วนตัวเรามีอธิษฐานขอพรอะไรคือของขวัญพิเศษอะไรอย่างนี้ไหม
อืม โหก็ มี วันเกิดผมก็คิดว่าวันเกิดที่จะไปทำบุญกับพี่ๆแฟนคลับเดี๋ยวคิดว่าจะได้แบบขอพรร่วมกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าที่ผ่านมาก็มีขอพรแบบปกติเกี่ยวกับพวกเรื่องแบบโชคเรื่องแบบว่าขอให้แบบคนรอบตัวมีความสุขอะไรเงี้ยครับ
อ่า ปกติเวลาไปทำบุญกันไหว้พระขอพรนะครับน้องนัทจะนานมากไม่รู้ว่าขออะไรอยู่
ฮะ
ขออะไรพี่แม็กสงสัยแล้วพี่แม็กสงสัยแล้วว่าขออะไรพี่แม็กสงสัยแล้วว่าขออะไร
อธิษฐานอะไรอธิษฐานอะไร
เฮ้ย
มูอะไรจ๊ะ
อาจจะเกี่ยวกับอะไร
เกินมาสักหน่อยหนึ่งสิ
อะไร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 
ไม่ก็
เออ
ไม่เคยถามครับไม่เคยถาม
ขอเรื่องงานหรือขอเรื่องความรัก
เนี่ยถามพร้อมกันเลยครับ
อ่า
โอ้ย ก็ ขอเรื่องงานขอเรื่องงานครับผมแต่เรื่องงานมันก็
อ้าว
เรื่องเดียวเหรอ
เออเรื่อง
เรื่องงานมันก็เป็นเรื่องของเราอยู่แล้วไง
อ๋อโอเคโอเค
ไง
ครับ
เน้นที่งาน
ครับ
หลายปีที่อยู่ด้วยกันน้องแม็กเป็นไงบ้าง
โหโต
ครับ
น้องนัทเป็นไงบ้าง
ขึ้น โตขึ้นเยอะมากครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าได้มีความเป็นผู้ใหญ่เยอะขึ้นแบบเยอะขึ้นในทุกๆปีเลยครับผมก็
มีแล้วใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
มีแล้วใช่ไหม
มีแล้วถึงตัวจะดูปุ๊กปิ๊กน่ารักนะครับผมแต่ว่าน้องนัทโตแล้วครับใช่ใช่แล้วก็รู้สึกว่า
เนี่ย แต่ว่ายังแบบ เด๋อๆเหมือนเดิม
มีความรับผิดชอบมากขึ้นทุกปีครับแล้วก็เก่งขึ้นทุกปีเลยครับ
อุ้ยโอ้ย
น้องนัทอยากให้ของขวัญอะไรบ้างปีนี้ลูกอยากให้ของขวัญอะไรกับตัวเองบ้างปีนี้
โห
เออ
ที่อยากได้มีไหมลูก
เออ
โหยก็ อยากให้ตัวเองมีความสุขแล้วกันครับเพราะว่าผมว่าการที่เรามีความสุขมันน่าจะเป็น
เออ
พอเรามีความสุขเราก็มีความสุขที่จะอยู่บนโลกมีความสุขที่จะใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับมีความสุขในการทำสิ่งที่เรารักเนี่ยผมก็เลยอยากมีความสุข
อ๋อแล้วตอนนี้มีความสุขไหมตอนเนี้ย
อันนี้มันคือของทาง
แล้วก็ขอให้
อันนี้มันคือของทางใจเนอะมีของทางกายอะไรอย่างนี้ไหม
อุ้ยหมายถึง
เออเป็นชิ้นเป็นอันอะไรแบบนี้
อ๋อโหก็ มีก่อนวันเกิดมีซื้อแว่นใหม่ <laughs> ซื้อแว่นใหม่ให้ตัวเองครับผมมีซื้อแว่นใหม่อีกแล้วเดี๋ยวทุกคนอาจจะได้เห็นกันในอนาคต
เคสหรืออะไรยังไงคะต้องซื้อแว่นใหม่เพราะว่าอะไรหรือว่าอยากได้เฉย
อ๋อเพราะว่า
จะได้เห็นหน้าพี่ชัดเหรอ
จะได้เห็น
อ่า
จะได้มองเธอนานๆเนี่ยแย่งมุกผม
อ๋อ
อ่
อ่ะ
เอาไม่
า
โมเดี๋ยวจะมองให้ชัดๆกว่านี้อีกหน่อยไง
รู้ ขอโทษที
ๆแล้วจำเป็นต้องอยู่ด้วย
ครับ
ครับ
กันนะคือเราคาดหวังว่าวันเกิดอ่ะพี่แม็กก็ต้องไปอยู่กับเราด้วยไหม
โหยก็ เรา
ครับ อ่ะมามือ
เอา
เราไม่
มานะ
กระตุกประสาท
ได้
อึกอักอึกอักแล้วนะ
กระตุกประสาท
ไม่เรา เดี๋ยวก็ดูตามเวลาก่อนว่าว่างไหมอะไรหรือเปล่านะครับเผื่อ
ถามเขาหรือยังเขาว่างหรือเปล่าเขาไปไหม
ก็เดี๋ยวก็ถาม <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยถาม
แต่
ไง
หลังจากนี้เราจะมีงานแฟนมีตต่างประเทศเข้ามาเพิ่มเติม
ครับ
โอ้
อีกเรื่อย
โอ้ย
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะมีบินไปญี่ปุ่นครับผมแล้วก็
ครับ มีไป
บรา
ญี่ปุ่นฟิลิปปินส์ครับผมบราซิล
ฟิลิปปินส์ แล้วก็เยอรมันครับผม
ครับผม ใช่ครับก็ อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับผมมารับชมแฟนมีตของพวกเรากันเยอะๆเลยใครที่แบบสะดวกเนอะแบบ
ใช่ ครับ อืม
ก็เรียนเชิญมาไปกับพวกเรา
ได้ใครแบบว่ามี plan แบบอยากเที่ยวนอกประเทศกับแม็กนัทอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ๆก็ตามไป
่
ก็ลองตามมาได้เลยนะครับผม
ใช่ครับ มาได้เลยครับ
กดตั๋วได้เลย
แต่บราซิลนี่คือไกลมากเลยนะ
โหย
ไกลจริงครับเพิ่งเคยไปเหมือน
เออทำไม
มากครับ
กันแบบ
เออ
ออกเพิ่งเคยออกนอกเอเชียครั้งแรกเนี่ย
ได้ยิน เออได้ยินมาว่าต้องบินแบบ10 กว่าชั่วโมงหรือ20 กว่าชั่วโมงนะ 24 ชั่วโมงใช่ปะ
20กว่าชั่วโมง ใช่ครับแต่ไม่เป็นไรนะไม่ได้บินคนเดียวก็ไม่เป็นไร
อ่าจริงๆเราเตรี
มันก็ยังดีตรงเนี้ยแหละ
ใช่ครับ
ยมความพร้อมบ้างไงกับการที่จะต้องบินไปไกลๆแล้วก็ต้องไปเจอแฟนคลับที่บราซิล
ครับ โอ้ยก็ ไม่ คิดว่าน่าจะเตรียมตัวแบบว่านั่งเครื่องยังไงให้ไปถึงแล้วแบบว่าเราสามารถ boost energy ให้เตรียมพร้อมที่จะเจอบุคคลได้มากที่สุดครับเพราะว่านั่งเครื่องนานจะมีแบบอ่อนเพลียบ้างแต่ว่าพอถึงหน้างานเราก็ต้องพร้อมที่จะแบบส่งความสุขกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ คิดว่าแฟนๆ
ใช่
น่าจะตื่นเต้นที่จะได้เจอพวกเราไม่แพ้ที่เราตื่นเต้น่จะได้เจอกับทุกคนเหมือนกันครับ
ใช เป็นครั้งแรกด้วยไปบราซิลครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ตื่นเต้นมากว่าจะเป็นยังไง
อย่าง โชว์นี่มันจะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นไหมหรือจะมันเหมือนคล้ายๆกันทุกประเทศ
ก็อาจ
โอ้
บราซิลเขาเด่นเรื่องแบบดนตรีนะแบบเรื่องการเต้นเพลงอะไรอย่างนี้เราก็อาจจะต้องแบบอาจจะต้องซ้อมกันหน่อยฮะ
เออใช่
อ่า
เต้นแบบบราซิลไป
จะต้องยกซ้อมยก
ใช่ใช่ใช่ครับแซมบ้าแซมบ้าบ้าง
เอวสะโพกอะไรหน่อยครับ
ฮะ
อืม
ครับผม
โอเค อ่า
ครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนอย่าลืมนะครับผมพรุ่งนี้วันที่3นะฮะสามารถมาให้กำลังใจพวกเราได้
ครับ
ใช่ครับก็เรียนเชิญได้
นะครับผม
เลยซื้อบัตรได้ Ticketmelon
fan meet Two Worlds ครับ ครับผมขอบคุณครับ
อีกสองคนมองกล้องมือถือมือถือด้วยลูก
วิเจอถ่ายรูปนะก็
ครับผมนี่อันนี้นะลูกนะโอเคหนึ่ง
ครับ